สวัสดีค่ะงานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะวิดีโอคลิปนี้ก็เป็นตอนที่ 7 นะคะ หลังจากที่เราถักโซ่ 7 มา 2 แถวแล้ว นะคะแถวต่อไป เราก็ล่นโซ่เหมือนเดิมนะคะทำเหมือนเดิม ให้มันมาอยู่ตรงดอกตรงนี้ เมื่อมาอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ โซ่3เหมือนเดิมค่ะ ทำดอกแยกมัน นะคะพอเราทำดอกแยกมันเรียบร้อยแหละ ต่อมาเราต้องทำยังไง เมื่อได้ดอกแล้วโซ่3ครูบอกทุกครั้งเลยนะคะแล้วก็ลงตรงนี้ นะคะตามด้วยโซ่7ลงช่องถัดมานะคะเมื่อได้แบบนี้แล้ว นะคะเมื่อได้แบบนี้แล้ว พอ1คอลงช่องนี้ นะคะเราจะทำตัวฐานดอก เราพอ1คอลงไป10ครั้ง พอ1คอธรรมดานะครูเลยถักเร็ว นะคะเมื่อได้10แล้วนะคะเมื่อครบ10แล้วก็ทำ S หรือคอทอลงช่องถัดมา โซ่7 1 2 3 4 5 6 7ลงช่องถัดมา1ครั้ง โซ่7ลงช่องถัดมา1ครั้ง โซ่7ลงช่องถัดมา อันนี้คือฐานดอก แล้วก็โซ่7 1 2 3เมื่อครบ3แล้วก็ลงฐานดอก พอ1คอ10ครั้ง เมื่อครบ10แล้วทำไงคะ เมื่อได้10แล้ว ทำ x หรือคอทอลงนี่ ตามด้วยโซ่7ครั้งที่1ลงช่องถัดมานะ โซ่7ลงช่องถัดมาครั้งที่2โซ่7ลงช่องถัดมาครั้งที่3เมื่อครบ3แล้วก็ทำฐานดอกคือลง พอ1คอ10ครั้ง เมื่อครบ10แล้วทำไงต่อคะ ทำเองหรือคอทอลงช่องถัดมา แล้วก็ตามด้วยโซ่7กี่ช่อง 1 2 3 โซ่7 3แล้วก็ทำฐานดอกมันก็จะวนแบบนี้สำหรับแถวนี้นะคะ มองเห็นไหม ถ้าวนมานะคะเราจะมาเจอกันตรงที่มันเป็นช่วง แยกตรงช่วงดอกแยกนี้นะ ถักวนมานะคะ เราถักวนมาจนมาเจอตรงช่วงที่เป็นรอยแยกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลงฐานมันคือพอ1คอ10ครั้ง โซ่7 1 2 3นะคะพอมาลงนี้มันก็ต้องเป็นอะไรคะ มันก็ต้องเป็นฐานมันใช่ไหมตามลักษณะของดอกนะ ตามลักษณะของลายนะคะ เราก็ลงไป10ครั้ง นะคะเมื่อครบ10แล้วทำง่าย คอทอลงนี่ นะคะ ตามด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7ลงนี่นะคะลงช่องนี้นะ จะขึ้นดอกต้องลงขึ้นด้วยโซ่3ใช่ไหม ครูเคยบอกแล้วนะคะ พอจะขึ้นดอกแยกมันต้องโซ่3ก่อน เราลงดอกแยกมันก่อนเนาะ เมื่อเราได้ดอกแยกแล้วเราก็ต้องตามด้วยโซ่3ลงนี่นะคะลงช่องข้างๆเนี่ย เสร็จแล้วตามด้วยโซ่7ค่ะ ลง1ครั้ง เมื่อได้1ครั้งแบบนี้แล้วทำฐานดอก คือพอ1คอ10ครั้ง เมื่อครบ10แล้ว x หรือคอทอลงช่องถัดมา ตามด้วยโซ่7ค่ะ ลงช่องที่1โซ่7ลงช่องที่2โซ่7ลงช่องที่3นะคะเมื่อครบ3ช่องแล้วทำไงต่อ พอ1คอลงฐานมัน ช่องถัดมาเนาะ ฐานมันกี่ครั้งคะ พอ1คอกี่ครั้ง พอ1คอ10ครั้ง เมื่อครบ10แล้วทำไงต่อ x หรือคอทอ นะคะลงนี้ นะคะคราวนี้เราก็ทำ โซ่7ไปอีก3แล้วก็ลงฐานมัน แล้วก็โซ่7อีก3แล้วก็ลงฐานมันนะคะ พอมาถึงตรงแยกตรงนี้นะคะพอเราถักมานะถึงแยกตรงนี้นะคะมันจะบังคับด้วยโซ่เลยถ้าใครถักตามครูแล้วถูกนะคะ มันจะบังคับด้วยโซ่เลยพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันจะต้องลงฐานมันแล้วก็โซ่7นะคะแล้วก็โซ่3ก่อนที่จะขึ้นแยกนี้นะพอเสร็จแล้วเราก็โซ่3แล้วก็โซ่7แล้วถึงลงดอก นะคะลักษณะของงานจะถักวนมาอย่างนี้ ถักวนมานะคะเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวนะ เราถักวนมาแล้วเราจะจบแถวกันแล้วนะคะ เราก็จะจบแถวกันด้วย ฐานดอกตรงนี้นะคะพอ1คอ10ครั้ง แล้วก็โซ่7 1 2 3 4 5 6 7นะคะลงช่องนี้ ตามด้วยโซ่3นับไป1 2 3ลงช่องที่3นะคะก็เป็นการจบแถวปกติ นะคะเราก็จะได้แบบนี้ เรามาดูลักษณะงานที่ได้นะคะครูจะสรุปให้นิดนึง ว่าไอ้ตรงแขนเนี่ยเห็นไหมที่ตอนแรกเราทำเป็น2ดอกนะคะ มันก็จะขึ้นเป็น1 2 3มันก็จะขยายเป็น3ดอก นะคะมาดูตรงด้านหน้า หน้าหลังนะคะหน้าหลังเท่ากันก็คือว่าตอนแรกมันอยู่1 2 3 4นะคะพอมาเริ่มแถวนี้มันก็จะกลายเป็น1ดอก2ดอก3ดอก4ดอก5ดอกนะคะมันก็จะเริ่มขยายแล้ว นะคะสรุปแถวนี้ก็จะเป็นการทำฐานดอก นะคะ ตามนี้ เห็นชัดไหม เดี๋ยวครูมีกระตังเมื่อไหร่ครูจะซื้อกล้องใหม่นะโทรศัพท์ใหม่สิไม่ใช่กล้องพูดผิด <laughs> ตอนนี้ยังใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวอยู่นะคะ นะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ เนาะ มันเหมือนมันเบลอๆ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะจะพยายามทำให้มันชัดนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับแถวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาขึ้นต้นแถวใหม่กันนะ